สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับวันนี้จะรีวิว อีกสักหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้เป็น NAVARA MP 300 นะฮะคันนี้ปี 2018 นะ 2018 2019 2020 นะไปถึง 23 24 ภายในก็จะเหมือนกันนะครับ มาที่ร้านเรานี่ทำครบชุดภายใน นะฮะนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ถ่ายตรงฟองน้ำฉีดนี่ ของ รถให้ดูนะครับ ฟองน้ำฉีดตรงเบาะแคปนะครับ นี่ครับ คันนี้ทำหุ้มเบาะทำเบาะแคปทำปูพื้น แต่สำคัญคือตัวเบาะแคปนะครับนี่ตัวเบาะแคปคือแบบนี้ แต่งานดิบก็คือแบบนี้นะฮะก็เป็นอย่างนี้นะครับ งานดิบฟองน้ำฉีดแยกเป็นสองส่วนซ้ายขวาเนี่ยนะครับ ซ้ายขวาฟองน้ำเนี่ยนะฮะหนาอยู่ประมาณนี้เลยเนี่ยผมเทียบไปดูนะครับ หนาแล้วจะไม่ยุบเพราะฟองน้ำฉีดนี่ทำเหมือนตัวเบาะหน้าโรงงานประกอบรถยนต์ นะครับ ข้างหลังนี่จะมีโครงเหล็กนะฮะโครงเหล็กอยู่ข้างหลังนี่ผมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวยกตัวนี้ออกก่อนนะฮะ นี่โครงเหล็กก็คือจะเป็นฟองน้ำฉีดจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยฮะโครงเหล็กนี่ นะฮะวิ่งยาวนะต้องมีโครงสร้างเนี่ยนะครับ นะสามารถที่จะ เวลาถอดออกแล้วก็จะมีล็อกน็อตข้างล่างนี่นะฮะซ้ายขวานี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับนี่เห็นโครงเหล็กข้างในเลยนะครับคืออย่างนี้เอ๊ะทำไมคนบอกว่า งานของคาร์ไบโปรดักต์เนี่ยราคายิ่งสูงนั่นแหละครับแค่ฟองน้ำอย่างเดียวก็จะไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพราะเป็นลิขสิทธิ์ของเราโดยเฉพาะนะครับทางคาร์ไบโปรดักต์นี่เราเป็นผู้คิดประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ เวลาใส่ในรถเนี่ยนะฮะก็จะ เสริมเราเสริมข้างหน้าขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วเราทำมุมองศาเนี่ยให้มัน slope ขึ้นเนี่ยฮะดูจากแนวนี้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับมุมคือจะเป็นอย่างนี้เพื่อจะให้รับน่อง นะแล้วก็ส่วนต่อขึ้นมา เพื่อนั่งให้เต็มก้นขึ้น ปรับข้างหลังให้เอียง นะฮะจะได้นั่งสบายเหมือนเราขับรถนะครับ หลังตรงกับหลังเอียง หลังเอียงก็จะนั่งสบายกว่านะฮะคนขับรถนี่จะรู้ดีนะครับ เวลาเปิดเอาเครื่องมือ ก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องก็เปิดให้ดูนะครับ นี่ อย่างนี้ครับ นี่เครื่องมือก็จะเปิดได้นะครับคันนี้ก็ไม่มีตัวกล่องมานะครับ ไม่มีฝาปิดมานะครับ งับลงไป นี่นะครับ แล้วก็ส่วน เบาะหน้า ก็จะเป็น ตัวสวมทับของเดิม นะครับ สวมทับของเดิมนี่สวมไปแล้วนะครับ นะฮะหนังเราใช้เป็นตัวหนา1มิลเต็ม ประกบฟองน้ำ5มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ นะครับ คือของเรานี้ต้นทุนนี่จะสูงกว่าข้างนอกนี่ประมาณ ถึงเท่าตัวเพราะอะไรเพราะว่าเรามีการซับด้วย ฟองน้ำ5 มิลและก็มีผ้าทีคอร์ดที่ผมชี้ปลายนิ้วเนี่ยผ้าทีคอร์ดฉะนั้นตัวเหนียวทนความหนาของหนังบวกกับผ้าทีคอร์ด double เป็น3ชั้นบวกกับด้ายที่เราใช้คือด้ายไนล่อนนะครับเบอร์หนานะฮะเบอร์ตัวนี้คือเส้นหนานะครับ ก็เลย มั่นใจในเรื่องของการปริแตกเราเลยรับประกันให้ทั้งหมดถึง3ปี นะครับปูพื้นก็เหมือนกันนะครับเราใช้หนังตัวเกรดเดียวกับตัวทำเบาะรถยนต์ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ว่าจะหลุดล่อนนะครับเหมือนอย่างทั่วๆไปของเรานี่ใช้หนังไม่ใช่หนัง PU นะครับเป็นหนัง PVC นะครับพวกนี้คือหนัง PVC ที่ ใช้เกี่ยวกับการทำเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ ง่ายๆก็คือหนังเทียมเกรด A นี่แหละครับถ้าเกินจากจุดนี้ก็ต้องเป็นหนังแท้นะครับที่ใช้ในโรงงานที่ว่าเป็นรถ หรูทั้งหลาย นะครับร้านอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็จอดรถลานจอดรถเราสะดวกนะครับนี่นะครับมีห้องรับรองลูกค้าอะไรให้เรียบร้อยมาที่ร้านนี้มาเลือกสีรอรับได้เลยนะครับหรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line มีบริการรถแคป นะเก๋งกระบะ4ประตูมีครบทุกรุ่นนะครับเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ